เอาเคลียร์ลงไปเอาเลยลำบ่มีความหมายเลยจักจะลำผู้ใดฟังเร็วสิมันจะเคลียร์จะตายโทรศัพท์อยู่หั่นเนาะเฒ่าบ่ยังพระเจ้าเคลียร์เลยไม่เคลียร์อยู่ตายนั่นตายเป็นไก่เนี่ยไข่ปอบมันก็เฮ้ย มาเคลียร์มาเคลียร์ขาดเลย เอาแล้วไม่ต้องเดินทางเพื่อจะไป หาลูกหาเต้าเพื่อว่าจะศึกษากับลูกเต้าว่านาสิขายหรือไม่ เฮ้ยเป็นพยาบาลวะเนี่ย
เมียนอยู่
โอ้ อันแม่นอันโควิดแล้วเมียเจ้าจ้างข่อยไว้นั่น
เออ
ว่าโควิดแล้วจังมาล่ำ
เออ
เราไปใส่ไว้เมียเจ้า
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เออ
ข่อยล่ำกูได้ฟังป่ะเนี่ยเอา
เอาลำฟังผู้เดียวก็ได้เลยล่ะ
โอ้เจ้าฟังได้ยืนบ่
ได้
แต่ว่าค่ามัดจำมัดเจียมยังอยู่เงินอยู่หันยังอยู่20,000เด้อ
เมื่อไรเถอะ
เอากับเมียจะจ้างไว้สั่นเนาะ
เออ
เออ ได้ตัว
ได้
ลำนี้ละบ่ติ
นี่ละ
นั่งนี่ก็ได้ตัวเนาะ
ได้
เออยับไปยับไปยับไป
ยืนก็ได้ลำ
โอ้ เออโอ้มันปวดขาได้ยืนเนี่ย
เออนั่งรถ
จะยับไปยังน้อยเออเอายับไปยังน้อยเออนี่ เนี่ยนั่งอยู่เนาะ
น่ะ
เออ ฮ่า แต่ว่า ลำนี่ที่มันสิลำมันเป็นเรื่องเป็นราวเจ้าก็ฟังเรื่องฟังราวไปเด้อ เออ แต่ว่าเงินค่าจ้างค่าหยังบ่มีปัญหาตัว
เออ
เออสวัสดีเด้อพี่น้อง พ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายคอยฟังลำเรื่อง สมัยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปสังคมไทยต่างกันก้าวจริง คิดบางที่ลุงป้าตายายคิดเบิ่ง เดี๋ยวนี้เด้ออายุบ่ทันถึง13 ปีซ้ำหน้าเด็กน้อยก็แต่งงาน13 ปีพากันยังเที่ยวบ้านแซวบ่าวแซวสาวบ่พอเข้าแล่นน้ำกันซ้ำ จำหนังอาหนังโป้วิดีโอพากันเปิดเบิงสถานบันเทิงเป็นซื้อให้เด็กน้อยลื่นคองเที่ยวแล้วก็ไปท่องในระหว่างศึกษาปริญญาเอาคือบทนั้นก็เคลียร์โทรศัพท์ มาแม่นเป็นเด็กน้อยพอไม่ค่อยทางบ้านหาเงินนำส่งความประสงค์อยากให้เล่นลูวิชาแต่ลูกเต้านั้นน่าก็บ่คิดทวนดูครูสิสอนปานใดบ่ใส่ใจสาสั่งกูบ่ฟังตายแม่มันน้อยเนาะ ลำพูนึงลำสิตายมันเคลียร์โทรศัพท์เสยมึงกว่ามัน เคลียร์ตายจะเฒ่าบ่แห้งเลยก็ได้ นี่นะ ข้าพเจ้าเองให้นาวา พญาพรโหมทัดโอ้พมทัด เอาแล้วมันนี่แต่ที่คลิปไปหาลูกซะก่อนนะเพราะลูกนี่มีความเดือดร้อนเลยเกิดเพราะว่าไฟมันลวกมอนลวกเขาทราบว่าจะโดนทางซะก่อนนี่นะเอาคือ ฟังมาลำในบ้านก่อน เอาเคลียร์ลงไปเอาเลยลำมันมีความหมายเลยจะลำคนได้ฟังเร็วสิมันจะเคลียร์จะตายโทรศัพท์อยู่หันเนาะเท่าไปยังพระโทเคลียร์เลยไม่เคลียร์อยู่ตายนั่นตายเป็นไก่เนี่ยใครปอบมันก็ มาเคลียร์ขาดเลย เอาแล้วมันจะเดินทางเพื่อจะไป หาลูกหาเต้าเพื่อว่าจะศึกษากับลูกเต้าว่าน้าสิขายหรือไม่ ขายก็จะไปประกาศตั้งน้อยนะ พอจะมาทอนั่นโอ้ยปอบทาง บ่ฟังลำตัวนี่แม่ ตายอยู่นี่นะเอาไปปาดตัวมันจะคนมาฟังลำมันนี่บ่
เอาเอาเอา กระเป๋าเมียกระเป๋าเมีย เอาขึ้นหน้าขึ้นหน้า
เอาตายแล้วหันละเคลียร์ตายแล้วหันละ
ว้าย